สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงครับ พาเพื่อนๆมาดูกิ่งพันธุ์ของส้มโอทับทิมสยามนะครับ ของเรานะครับเพื่อนๆดูเห็นไหมฮะ ยังไม่ถึงเดือนเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ กิ่งใหญ่โตเร็วนะครับ เรามีเคล็ดลับนะครับ เนื่องจากว่าดูครับเพื่อนๆ กิ่งพันธุ์ของเราโตมากครับเนี่ยโตเข้าแขนเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเขามีรากปั๊บรากเขาก็จะอุดมสมบูรณ์ดีแล้วก็หากินนะครับ เพื่อนๆดูแตกใบแตกยอดแตกกิ่ง สมบูรณ์มากนะครับ และที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆมาดูทางนี้ครับ นี่ครับ ดอกครับ ดอกหนาๆอวบๆเลยครับ แสดงว่าต้นพันธุ์แม่เดิมของเขาเนี่ยมีการบำรุงที่อุดมสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะออกลูกออกผลเลยนะครับ แสดงถึงความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์เรานะครับ ติดแล้วครับเพื่อนๆติดลูกแล้ว นี่อะฮะ พูดเป็นเล่นไปครับ ติดลูกแล้วครับ สามลูกเลยครับ ใบยังนวลๆอ่อนๆอยู่เลยครับ แต่ว่ากิ่งออกมาใหม่ติดลูกเรียบร้อยครับ กิ่งพันธุ์อุดมสมบูรณ์นะครับของเรานะสวนบ้านพันไม้พอเพียงครับ วันนี้มานำเสนอ กิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมไว้มีประมาณสองร้อยกว่าต้นนะครับ เป็นกิ่งพันธุ์ใหญ่ๆอวบๆนะครับ ต้นแข็งแรงรากแข็งแรงนะครับ ใบโตสวยงามนะครับครับมาดูนี่เลยครับ ลักษณะใบของเขานะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้ามันนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่และมีการหยิกงอนะเพื่อนๆเล็กน้อยนะครับ ตูดใบก็จะไม่แหลมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นขนขนนะนุ่มนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ แสดงถึงว่าถ้าใบกว้างอย่างนี้หากินเก่งนะครับเนาะจะทำให้ผลที่ออกมาต้นที่ออกมาสมบูรณ์ได้ดีนะครับ ต้นโอส้มโอทับทิมสยามนะครับ เขาจะชอบที่ที่มีแสงแดดมากสักหน่อยนะเพื่อนๆเนาะชอบรับแดดแล้วก็มีความชื้นด้านล่างสูงนะครับ ดังนั้นถ้าเราปลูกนะครับ ถ้าเป็นพื้นพื้นที่ที่น้ำท่วมถึงนะเพื่อนๆเราก็จะพูนโคกให้เขาหน่อยนะครับ แล้วก็ปลูกเข้าไปนะครับ ให้มันมีรากอากาศหากินได้เพื่อนๆนะ แล้วก็เป็นที่ที่มีแสงนะครับ เพียงพอเนาะ มาดูลักษณะของดอกครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ดอกเขานะครับ อวบโตแข็งแรงนะครับ นี่ครับติดลูกน้อยละนี่นะครับ แต่ลูกน้อยจะขยายต่อไหมไม่รู้นะนะครับ อาจจะร่วงได้เนาะแต่แสดงถึงความสมบูรณ์นะครับ ของกิ่งพันธุ์ของต้นนะครับ เพื่อนๆครับ กิ่งพันธุ์เราเพิ่งตอนปีนี้เนาะถ้าเขาติดลูกขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนๆไม่ต้องเก็บไว้นะครับนะเด็ดเขาทิ้งก่อน เพื่อให้ต้นเขาไม่โทรมนะครับ ให้เขาผลิตใบผลิตต้นให้สมบูรณ์เนาะไม่เช่นนั้นเขาก็จะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงผลนะครับ เพื่อการเอาชีวิตรอดของต้นไม้เหมือนกันเนาะจะทำให้ต้นไม่สมบูรณ์รากไม่สมบูรณ์นะครับทำให้ต้นเฉาได้เนาะอาจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ลักษณะของใบอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราเจอ นี่นะครับ ดูใบแก่ครับเพื่อนๆนี่นะครับ ใหญ่ครับเพื่อน ใหญ่เป็นฝ่ามือเลยนะครับ ใบเขาจะใหญ่นะครับ ใหญ่โตนะครับ ถุงที่เราใส่ต้นพันธุ์นะครับ เนื่องจากต้นพันธุ์เราโตมากนะครับ ถุงเราจะเป็นถุงไซส์ใหญ่อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ นี่เนาะรากเขาก็จะหากินดีเจริญเติบโตดีนะครับเนี่ยถุงไซส์ใหญ่นะครับ โอเคครับ ความสูงก็ ประมาณสักสองฟุตกว่าๆนะครับสองฟุตกว่าๆ วันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แลกเปลี่ยนพูดคุยกันในไลฟ์นะครับ ในเพจของเราได้นะครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านพันเพียงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ